ตอนมีโปรรีบกดไปใช้งานกันพี่น้องครับตู้เย็นขนาดเล็กสองประตูจากแบรนด์นี้ขายเราหลายหมื่นชิ้นตอนนี้ทางร้านกำลังจัดโปรโมชั่นสิ้นปีนะครับผมในตัวเลือกก็จะมีสองอ่าสีให้เลือกจะเป็นสีดำและสีเงินมีทั้งแบบประตูเดียวสองประตูนะครับตัวที่ผมมารีวิวคือตู้เย็นขนาดเล็กสองประตูความจุหนึ่งร้อยหกสิบแปดลิตรนะครับมันจะมีถาดวางไข่ใหม่สองถาดมีชั้นวางของอ่าสี่ชั้นเลยนะครับผมตัวนี้รวมทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับมีไฟ แอล อี ดีส่องสว่างด้านในนะครับผมตัวนี้ยังมีช่องแช่แข็งมาให้นะครับผมเอาไว้แช่หมึกแช่เนื้อแช่กุ้งแช่ขนมนมเนยได้หมดเลยครับตัวนี้แข็งจริงเย็นจริงนะครับตัวนี้มีเครื่องหมายมอกประหยัดพลังงานพี่น้องครับใช้งานมาเป็นเดือนที่ห้าค่าไฟบ่ได้เพิ่มขึ้นบ่ได้กินไฟเลยครับมีแต่ลดลงนะครับผมตัวนี้เสียงเงียบบ่รบกวนการนอนเหมาะที่จะเอาไปไว้ห้องพักของเช่านะครับห้องนอนห้องทำงานได้หมดเลยครับผมบ่รบกวนการนอนของเฮานะครับน้องๆนักศึกษาเรียนอยู่เอาไปแช่กันกันเหมาะเลยนะครับผมหรือว่าพี่น้องที่ว่ามีลูกน้อยครับผมเอามาแช่นมขนมนมเนยนะครับกะเหมาะคือกันลูกเลิกเรียนมากะมาหยิบในตู้เย็นเล็กไม่ต้องไปรบกวนตู้เย็นใหญ่พี่น้องครับตอนนี้ทางร้านกำลังจัดโปรโมชั่นนะครับผมส่งท้ายปีครับหาพี่น้องกำลังตามหาตู้เย็นขนาดเล็กสองประตูนะครับหรือว่าประตูเดียวแนะนำจากแบรนด์นี้เลยครับผมเลือกความจุที่กำลังครับ